เมียฝรั่ง เล่าเรื่องทุกข์เรียกร้องความสนใจ ฝรั่งไม่ดีกลับบ้านไปจะมาอยู่ประเทศเขากินเงินภาษีคนอื่นทำไม รู้ไม่จริง อย่าได้มาพูดคำนี้ นะ คนป่วยกินเงินภาษีคนอื่นเหรอ เราไม่ใช่คนอพยพ ฟังนะยายจ๋าหรือว่าเมียฝรั่งที่ป่วย หลังจากที่เขาทำงานมาเป็นสิบกว่าปีเนี่ย เราไม่ใช่คนอพยพ เราไม่ใช่คนที่ไปกินเงินภาษีคนอื่น นะ เราสะสมทำงานเสียภาษีในระยะอายุเวลาและอัตราที่เราควรจ่ายและถึงเวลาที่เราเจ็บป่วยเราควรได้ในสิทธิ์ส่วนของตัวเองไม่ใช่ของคนอื่นนะคะ อันนี้ฝากถึง ฝรั่งบดีฝรั่งซัวอลองมาเอาผัวไทยสิคำนี้ก็ตอบอีกชัดๆว่าเราเคยมีเคยผ่านมาแล้ว ดีไม่ดีเรารู้ถึงมาวันนี้หลายๆคนได้ผัวฝรั่งไม่ดี แต่ยายจ๋าได้ผัวดีนะคะเออเขาก็อยู่ได้ เพราะยึดมั่นยึดติดอยู่ที่งานเงินที่เขาได้รับด้วยตัวเขาเองที่เขายืนหยัดอยู่ตรงนี้ ป่วยขนาดนี้จะอยู่ประเทศเขาทำไมหนีกลับมาอยู่เมืองไทยสิ อันเนี้ยถามแบบโง่โง่ นะ เรามีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิส่วนที่เราทำงานมา ตั้งนานนมกี่ปีในประเทศเขา ถ้าเราทิ้งตรงนี้ไปแล้วกลับไปอยู่บ้านเงินเราก็ไม่มีเก็บนะฮะรายเดือนเราก็ไม่ได้ แล้วจะไปอยู่ยังไง หน่อย คิดเหรอว่าเจ็บป่วยกลับไปสิ เธอซื้อที่ไว้ เธอมีพี่มีน้อง เธอเคยช่วยเหลือเขา เขาจะเลี้ยงดูเรา ถ้าใครได้รับข้อนี้หรือพี่น้องบอกว่ามากลับมาพี่เอ้ยไม่ไหวก็กลับมามาอยู่บ้านเฮาเดี๋ยวผมดูแลเองอุ้ยสาธุบุญ มันจะมีไหม มีจริงหรือเปล่า อันนี้คือบุญใหญ่เลยนะ และหัวใจเมียฝรั่งทุกๆคนนะคะเคย ได้รับเงินเนาะเคยเป็นผู้ให้ นะคะการเอ่ยปากจะขอใคร ก็ยังไม่กล้าเลย มีใครนำเสนอสนองเหมือนกับเมียฝรั่งเสนอสนองให้ครอบครัวบ้าง ไม่มี มีแต่รอรับ นั่นคือจุดสำคัญที่ทุกคนเจอ นะคะทุกคนต้องยืนหยัดและต้องอยู่ด้วยเหตุผล ภาวะความเป็นจริงของชีวิตณขณะนั้น การที่เขามาแชร์ชีวิตตัวเองเล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไงอะไรนะนู่นนี่นั่น ในมุมมองของคุณคิดเพียงอย่างเดียว รู้ไม่จริงอย่ากล้าที่จะนั่นนะคะเอาตรงๆด้วยเหตุและผลเนาะและความหมายนะคะอยู่เฉยๆมาอยู่ในต่างแดนเอาเหมือนเจ้าแต่งงานมาแล้วเจ้าไม่ทำอะไรเลยนะคะอยู่ไปยันยาวยันเกษียณเจ้าคิดว่าเจ้าจะได้เงินเกษียณหรอ จะต้องกินกับผัว อืม เงินเกษียณเรา มันมาจากการสะสมของเรา โอเค บางคนเขาไม่ทำงานแต่ผัวทำให้ก็คือสะสมไว้ให้ อาจจะ อืม จ่ายไปเลย สามร้อยหรือยังไงก็แล้วแต่นะ สะสมให้นะคะ อันนั้นเขาถึงจะได้ เออ ย้ำนะ ใครบ้างที่อยู่ในเบลเยียมหรือประเทศยุโรปเราเนาะ อยู่แบบไม่ต้องทำอะไรเลย พออายุเจ็ดสิบหรือหกสิบห้าเนี่ยได้เงินเกษียณอ่ะมาแนะนำกันหน่อยแล้วต้องทำยังไงเอาความรู้นั้นมาเสริมเติมกันและคนที่ป่วยกินเงินป่วย นะนั้นไม่ได้ทำงานเนี่ยได้จริงเหรอมาบอกหน่อยสิเออนะมาบอกหน่อยมาตอบมาเสริมมาเติมเพื่อจะได้ให้ทุกคนได้ตาแจ้งตาสว่างว่าการที่เราได้รับสิทธิอืมนะการดูแลหรือมีเงินเดือนหลังจากที่เราป่วยอ่ากับคนที่ทำงานมานานๆเนี่ยเราได้มาจากอะไรไม่ได้มาจากเงินเดือนผัวไม่ได้มาจากเงินหลวงอืมโดยที่เขาหยิบยื่นให้กับเรานะคะมันไม่ได้ง่ายๆด้วยนะมันด้วยมีเหตุและผลหลักฐานนะคะเอกสารอ่าตั้งแต่การทำงานยืนยันของตัวเองยาวไกลมาจนถึงทุกวันนี้โอ้ นะอธิบายไปจะเข้าใจไหมเนาะหรือว่าเจ้ามุมมองคิดไปอย่างนั้นนะคะคิดเห็นเป็นยังไงอ่ะใครอยู่ประเทศไหนนะเจ็บป่วยตอนนี้กินเงินป่วยมาจากไหนนะคะเรามานั่งกินเงินภาษีคนอื่นจริงเหรอช่วยตอบยายจ๋าหน่อยทุกคน ยืนยันหน่อยนะ เออ เพื่อให้ชัดเจน เนาะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ฝรั่งไม่ได้ใจดีว่าจดทะเบียนแต่งงานเข้ามาในประเทศเขาปั๊บเออเธอได้ปั๊บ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 นะมันไม่ใช่เด็กอืมถ้าเรามีลูกเกิดตั้งแต่คลอดโอเคสตาร์ทจากเก้าสิบหรือร้อยกว่ายูโรนี่มันก็เป็นเงินเดือนแล้วคุ้มไหมถามจริงๆนะมีลูกคนหนึ่งอ่ะค่าใช้จ่ายแพงนะคะอันนี้เขาเปรียบเทียบเนาะเด็กอ่ะเขาได้ยันสิบแปดอืมมันก็จะขึ้นไปตามอัตราแต่ก็ไม่ได้มากมายจนที่เลี้ยงเด็กสบายแต่สำหรับเงินป่วยนี่มันเป็นสิทธิของคนนั้นๆแล้วก็ตามกฎเกณฑ์เนาะการทำงานพี่น้องคะย้ำ เฮ้ยนะ เข้าใจกันบ่นี้ <laughs> เอ้ย เนาะ อากาศวันนี้ถึงแม้จะครึ้มแต่ก็แบบเย็นสบายชิวๆไม่กับหนาวหรือว่ายายจ๋าใส่เสื้อหนาเนาะ อ่าพูดคุยกันไปนะคะพี่น้องค่ะ ไปมาเสริมมาเติมให้ด้วยนะ